สาระ หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม
อำนาจอธิปไตยในระบอบประชาธิปไตย ประเทศที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยจะมีอำนาจอธิปไตยแตกต่างกันออกไปตามระบอบการปกครองนั้นๆ ซึ่งอำนาจอธิปไตยเป็นสิ่งที่ชี้ชัดว่าอำนาจการปกครองที่แท้จริงอยู่ที่ใคร รัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการกำหนดเจตนารมณ์ไว้อย่างชัดเจนว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน กล่าวคือประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ อำนาจอธิปไตยแบ่งแยกอำนาจการปกครองออกเป็นสามฝ่าย ได้แก่ หนึ่ง อำนาจนิติบัญญัติเป็นอำนาจในการออกกฎหมายเพื่อใช้บังคับแก่ประชาชน ในที่นี้หมายถึงรัฐสภา สอง อำนาจบริหารเป็นอำนาจในการใช้หรือบังคับให้มีการปฏิบัติตนตามกฎหมาย ในที่นี้หมายถึงคณะรัฐมนตรี และ สาม อำนาจตุลาการเป็นอำนาจในการตัดสินและพิพากษาอรรถคดี ในที่นี้หมายถึงศาล โดยพระมหากษัตริย์ทรงใช้พระราชอำนาจ นิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรี และอำนาจตุลาการผ่านทางศาล ในการกำหนดรูปแบบอำนาจตามหลักสากล มองเตสกิเออร์ นักวิพากษ์สังคม นักปรัชญา และนักคิดทางการเมืองชาวฝรั่งเศส ได้กล่าวไว้ในตำราเจตนารมณ์ของกฎหมาย ในบทที่ หก หมวดที่ สิบเอ็ด โดยสรุปว่า อำนาจอธิปไตยควรแบ่งอำนาจออกเป็นสามฝ่าย ก็คือ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการ มองเตสกิเออร์เห็นว่า อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการควรแบ่งแยกออกจากกันอย่างเป็นอิสระ เพื่อให้เกิดการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจในการปกครองประเทศ เพราะถึงแม้ว่าผู้ใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ถ้าอำนาจทั้งสามรวมอยู่ที่คนคนเดียว องค์กรเดียว เจ้าหน้าที่เดียว เสรีภาพจะมิอาจเกิดขึ้นได้เลย เนื่องจากไม่มีสิ่งใดเป็นหลักประกันว่าผู้มีอำนาจหรือผู้ปกครองจะใช้อำนาจที่มีอยู่อย่างเป็นกลางและยุติธรรม ทุกคนลองคิดดูสิว่าจะเป็นอย่างไรถ้าผู้มีอำนาจในการบริหารประเทศสามารถออกกฎหมายได้เอง ความชอบธรรมของกฎหมายที่ออกมาจะเป็นอย่างไร และถ้าหากฝ่ายบริหารประเทศมีอำนาจในการพิพากษาคดีความด้วยแล้ว ประเทศชาติจะเป็นอย่างไร ดังนั้นการสร้างความสมดุลของอำนาจทั้งสามฝ่ายจึงเป็นแนวคิดที่เป็นแม่แบบในการแบ่งแยกอำนาจและคานอำนาจตามแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยจึงเป็นที่มาของคำกล่าวที่ว่าอำนาจเท่านั้นที่จะหยุดยั้งอำนาจได้ ซึ่งการจะทำให้อำนาจทั้งสามฝ่ายเข้มแข็งและเกิดความสมดุลได้นั้นต้องอาศัยหลักการตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งกันและกันคอยยับยั้งสนับสนุนและต้องทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพอยู่ในความสุจริต เพื่อที่จะเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง